ทะเลนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นที่พักผ่อน ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ ปีใหม่ สงกรานต์ หรือวันหยุดต่างๆ เราก็สามารถไปกันได้ ซึ่งทำให้เรามีความสุขสนุกสนาน ซึ่งได้เห็นหาดทรายที่สวยงาม น้ำทะเลที่มองแล้วทำให้เราสบายตานะคะ แล้วก็สบายใจ และยังมีเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ฟังแล้วทำให้เรามีความสุข ในที่นี้นะคะ ดิฉันได้หยิบยกเอาทะเลที่ดิฉันชอบ ซึ่งประกอบไปด้วยทะเล จังหวัดกระบี่ มรกตแห่งอันดามันนะคะ เกาะน้อยเกาะใหญ่ในจังหวัดกระบี่ หลังจากที่คลื่นสึนามิพัดผ่าน น้ำทะเลก็ใสขึ้น หาดทรายก็ขาวขึ้น ประกอบไปด้วยทะเลแหวก ซึ่งใครที่มาจังหวัดกระบี่แล้ว ไม่ได้ไปดูทะเลแหวก ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงจังหวัดกระบี่นะคะ และยังมีอ่าวมาหยา เป็นสวรรค์แห่งท้องทะเล หาดทรายขาว น้ำทะเลสีเขียว อ่าวปิเละ หมู่เกาะพีพี เกาะพีพีดอน เกาะพีพีเล เกาะปอดะนะคะ นี่ก็คือทะเลที่จังหวัดกระบี่ที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ ต่อไปก็คือทะเลจังหวัดตรังนะคะ สวรรค์สำหรับคนรักทะเล ยังคงความสวยงามของธรรมชาติทางทะเลได้อย่างลงตัวนับหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ เสน่ห์ของทะเลตรังอยู่ที่น้ำทะเล สวยใส หาดทรายขาว และเกาะน้อยใหญ่ เรียงรายอยู่ไม่ไกลจากฝั่งนะคะ ประกอบไปด้วยเกาะเชือก เกาะไหง ถ้ำมรกตนะคะ ต่อไปก็เป็นทะเลสตูลนะคะ ประกอบไปด้วยเกาะอาดังราวี เกาะหินงาม เกาะไข่ หรือเรียกอีกอย่างว่าเกาะตะลินลานะคะ ส่วนทะเลที่พังงานะคะ โอ้ดิฉันก็ชื่นชอบมากนะคะ มีตั้งหลายทะเลนะคะ ประกอบไปด้วยเขาศก อ่าวพังงานะคะ และมีอีกหลายอย่างที่ดิฉันจะได้หยิบยกเอาต่อไป โดยนำเสนอจากภาพนะคะ ต่อไปก็เชิญดูภาพได้เลยค่ะ
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลองอยู่ในทะเล อยากจะไปทะเลฉันนั้นอยากจะไปทะเล อยากจะไปทะเลเหลือเกินเดินไปเดินเล่นชายหาดเดินไปโดนเปลือกหอยบาดเลือดฉันก็สาดลงท้องทะเลแย่แย่แต่ก็มีความสุขเพราะฉันได้มาเที่ยวทะเล ตอนนี้อยากได้เปลเหลือเกินขึงกับต้นมะพร้าวใหญ่นอนเอานอนให้ลมมันไกวแล้วฉันก็หลับฝันดีเย่เย่ โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ใน ทะเล อยากจะไปชายหาดอ้อยไม่ได้เดี๋ยวหน้าจะดำดำเพราะแดดมันมียูวี เลยต้องทาครีมกันแดดของดีๆตั้ง 2,800 อ้อยขอยืมหน่อยนะเธอ แต่ตอนนี้ท้องร้องโอ้ยอยากกินอาหารทะเล เอาเมนูมาเซพี่ชายกุ้งมังกรหมึกย่างตัวใหญ่หอยนางรมราคาเท่าไหร่อ้อยสั่งกระเพราเหมือนเดิม โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล Yeah. สดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล ปูกระจูปูกู ปาละเลหลิวติว ปูบาปาเล ปูกระจู ปะตู โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล Yeah.
เมื่อมองมองทะเลมืดสลัว ลมทะเลพัดน่ากลัวจริงนะ เสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียวกระจาย หาดทรายสายมากมายไกลสุดตา เรามองไปที่ขอบฟ้างามนักหนา หาคำชมชมทะเลไม่นายเลย หากใจเป็นเช่นทะเล นั้นคงรวนเรเดียวดีเดียวบ้า ทะเลนั้นงามนักหนาแต่ก็แฝงไว้ ด้วยความน่ากลัว เมื่อมองมองทะเลมืดสลัว ลมทะเลพัดน่ากลัวจริงนะ เสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียวกระจาย